ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทุเรียนไทยเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของตลาดโลกมาโดยตลอด แต่ในปัจจุบันมีคู่แข่งมากขึ้น การผลิตทุเรียนให้ได้คุณภาพและมาตรฐานโดยใช้ความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการปลูกทุเรียน ด้วยระบบการจัดการคุณภาพ GAP ทุเรียน จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ทุเรียนไทยยังยืนหนึ่งในตลาดส่งออก และยังเพิ่มมูลค่าการขายในประเทศได้
ในเรื่องของการปลูกทุเรียนคุณภาพนะครับเราต้องเริ่มตั้งแต่การวางระบบของแปลงปลูกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการปลูกทุเรียนเรามีอยู่2ระบบด้วยกันนะครับก็คือในส่วนของการเตรียมแปลงเนี่ย อันแบบแรกเนี่ยคือเราทำในส่วนของการ ยก นะครับเราเรียกว่ายกโคก วิธีการยกโคกคือการที่เกษตรกรเนี่ยเอาดินรอบๆนะครับมาพูนให้เป็นลักษณะของเนินเล็กๆเนินดินเล็กๆนะครับการพูนลักษณะเนินเนี่ยเพื่อช่วยที่การระบายน้ำ ของต้นทุเรียนนะครับเพราะต้นทุเรียนนั้นมีโรคที่สำคัญอยู่ก็คือระบบของรากแบบที่2ก็คือเป็นลักษณะแบบเนินดินยาวต่อเนื่องไป มีลักษณะคล้ายกับลอนกระเบื้องนะครับในส่วนนี้เองเนี่ย ก็ จะช่วยเพิ่มพื้นที่ของการที่รากเนี่ยของต้นทุเรียนจะสามารถหาอาหารกินได้กว้างมากกว่านะครับ เมื่อเราปลูกเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับในช่วงระยะเวลา1ปีเราก็มีการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะทำให้ต้นทุเรียนนั้นเกิดยอดใหม่นะครับเจริญเติบโตไป พอหลังจาก1ปีเนี่ยเราจะเริ่มมีการตัดแต่งกิ่งนะครับการตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราจะ เลี้ยงกิ่งที่มีลักษณะที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับเราจะเลี้ยงกิ่งเริ่มตัดแต่งตั้งแต่ใน1ปีจนถึงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้เราก็จะเลี้ยงกิ่งที่สามารถได้รับแสงเต็มที่นะครับ จนไปถึงอายุ3ปีนะครับ ในหลักการของการเลี้ยงกิ่งเนี่ยเราจะเลี้ยงกิ่งเพื่อที่จะให้กิ่งนั้นมีขนาดใหญ่เมื่อกิ่งมีขนาด นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง1นิ้วเนี่ย ต้นทุเรียนนั้นก็สามารถที่จะเริ่มไว้ผลผลิตได้นะครับก็คือในปีที่3นะครับในระหว่างที่ ต้นทุเรียนมีการเจริญเติบโตมีการให้ผลผลิตในแต่ละปีปีที่4ปีที่5เนี่ยเกษตรกรก็จะมีการตัดแต่งสม่ำเสมอมีการควบคุมความสูงในทุเรียน ยุคใหม่เนี่ยนะครับเราก็จะควบคุมความสูงไว้ไม่เกิน6เมตรทำไมถึง6เมตรเพื่อที่จะ สะดวกต่อการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรอย่างเช่นรถพ่นยานะครับ การปฏิบัติดูแลรักษาเรื่องของการโยงกิ่งนะครับการเก็บเกี่ยวก็จะสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ในการตัดแต่งกิ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อที่จะ ทำให้ต้นทุเรียนนั้นมีลักษณะโปร่งได้รับแสงอย่างทั่วถึงนะครับช่วยลดเรื่องของการสะสมของโรคและแมลงได้ด้วยนะครับในส่วนนี้ ในส่วนของระยะปลูกนะครับถามว่า ทุเรียนในปัจจุบันเราปลูกระยะที่เท่าไหร่นะครับการปลูกของทุเรียนเนี่ยเราจะปลูกตั้งแต่ระยะ8x8 เมตร9x9 เมตร 10x10 เมตรนะครับ แต่สำหรับทุเรียนยุคใหม่เมื่อเรามีการควบคุมความสูงของต้นทุเรียนนะครับที่6เมตรนะครับควบคุมกิ่งด้านข้างอยู่ประมาณสัก3เมตรถึง4เมตรเนี่ยทำให้ระยะปลูกในปัจจุบันที่เหมาะสมนะครับก็คือระยะ9x9 เมตรนะครับเพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกต่อในเรื่องของ รถตัดหญ้านะครับ รถพ่นยานะครับหรือรถแอร์บัสในปัจจุบันที่เริ่มนำมาใช้ในสวนนะครับ ในหลังจากนั้นเนี่ยในรอบปีการผลิตมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มีการชักนำการออกดอก สิ่งที่สำคัญหลังจากการออกดอกก็คือว่าเกษตรกรต้องมีการตัดแต่งดอกนะครับวิธีการตัดแต่งดอกนั้นง่ายๆก็คือว่าเราจะ ตัดแต่งดอกหรือนำดอกทิ้งบริเวณปลายกิ่งนะครับกับโคนกิ่งที่อยู่ใกล้ลำต้นสาเหตุก็เนื่องจากว่าบริเวณปลายกิ่งเนี่ยนะครับกิ่งนั้นมีลักษณะที่ อ่อนนะครับสามารถที่จะโน้มลงมากิ่งหักง่ายในส่วนนี้นะครับเวลาโดนลมเนี่ย กิ่งบริเวณด้านปลายจะมีการสะบัดนะครับเมื่อเข้าสู่ ในช่วงที่ผลมีขนาดใหญ่เนี่ยนะครับในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพายุฤดูร้อนนะครับ ผลที่บริเวณด้านปลายกิ่งเนี่ยก็จะสามารถที่จะหลุดร่วงสร้างความเสียหายเกษตรกรเป็นจำนวนมากได้ในขณะเดียวกัน ดอกที่อยู่บริเวณโคนกิ่งเนี่ยนะครับมันอยู่ห่างจากใบนะครับอาหารที่จะส่งมาเลี้ยงที่ผลเนี่ยบริเวณโคนกิ่งเนี่ยนะครับก็จะส่งมาได้น้อยผลทุเรียนก็เจริญเติบโตช้าแก่ช้าด้วยนะครับในส่วนนี้ถือว่าเป็นเราไม่แนะนำให้เกษตรกรมีการไว้ดอกหรือไว้ผลบริเวณที่ใกล้กับลำต้นนะครับสรุปก็คือเราจะไว้ช่วงกลางของกิ่งนะครับ ภายหลังจากดอกบานไปแล้วเนี่ยดอกทุเรียนบานก็จะบานตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับหรือ 18 นาฬิกายาวต่อเนื่องไปเกษตรกรก็จะมีการช่วยผสมเกสรนะครับมีการใช้พู่กันนะครับหรือใช้ดอกหญ้านะครับหรือเรียกว่าดอกไม้ขวาดเอามา ผสมเกสรซึ่งการผสมเกสรเราจะรู้ได้ไงว่า ถึงช่วงที่เหมาะสมแล้วเราก็จะดูที่อับละอองเกสร นะครับของตัวผู้จะมีการแตกออกเมื่อเรามือสัมผัสจะเริ่มมีลักษณะเป็นฝุ่นเล็กๆนั่นคือละอองเกสรตัวผู้นะครับเราก็มีการผสมเกสรการผสมเกสรมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ช่วยให้ทรงผลมีลักษณะที่สวยงามเป็นทรงผลที่มีลักษณะ5ภูเต็มนะครับเพื่อให้ได้เกรดส่งออกหรือที่เราเรียกว่าทุเรียนคุณภาพ นะครับการผสมเกสรช่วยผสมเกสรเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดผลนะครับเพราะว่าในส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศเป็นหลักนะครับ เมื่อผสมเกสรผลทุเรียนก็จะติดผลนะครับได้ทรงผลที่สวยงาม ก็เข้าสู่ระยะการตัดแต่งผลนะครับ เกษตรกรก็จะตัดแต่งผลในช่วง ตั้งแต่ผลมีการพัฒนาขนาดไข่นกกระทานะครับก็ตั้งแต่อายุ1เดือนนะครับ1เดือนครึ่งถึง2เดือน ในลักษณะของการตัดแต่งผลเนี่ยจะสามารถตัดแต่งผลตั้งแต่ 1-3 ครั้งแล้วแต่สไตล์ของเกษตรกรนะครับ สำหรับต้นทุเรียนอายุ 5 ปีนะครับเราก็จะไว้ผลผลิตเนี่ยประมาณสัก40 ผล นะครับ ภายหลังจากที่เราตัดแต่งผลเสร็จเนี่ยเกษตรกรก็จะมีการโยงเชือกนะครับในหลากหลายสีนะครับเช่นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินเพื่อที่จะ แบ่งแยกนะครับ รุ่นของทุเรียนนะครับซึ่งดอกทุเรียนก็ในหนึ่งต้นก็จะบานนะครับมีระยะเวลาดอกบานเนี่ยไม่พร้อมกันนะครับภายในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับการโยงผลเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักของผลทุเรียนเนื่องจากผลทุเรียนมีขนาดใหญ่นะครับ 3-5 กิโลนะครับในส่วนนี้ก็จะช่วยนะครับอำนวยความสะดวก ต่อในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย นะครับ พอถึงช่วงที่ทุเรียนมีอายุนะครับ115 วันเนี่ยนะครับ เกษตรกรก็ทำการเก็บเกี่ยวนะครับตามสีเชือก นะครับวิธีการเก็บเกี่ยวมีอยู่2วิธีนะครับโดยทั่วไปเกษตรกรก็จะใช้วิธีการตัดและโยนรับผ่านกระสอบนะครับการโยนรับผ่านกระสอบเมื่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิต นะครับ ผลผลิตตกมาที่กระสอบแล้วเกษตรกรก็จะมีการหยิบผลทุเรียน ไปใส่ไว้ในตะกร้าพลาสติกหรือที่เกษตรกรเรียกว่าเข่งนะครับในส่วนนี้เองจะช่วยเรื่องของการลดการสัมผัสจากพื้นดินลดการสัมผัสของเรื่องของโรคที่อยู่ใน ดินต่างๆนะครับซึ่งทำให้เกิดผลเน่า นะครับสร้างความเสียหายให้กับผู้ซื้อผู้บริโภคอีกส่วนหนึ่งอีกวิธีการหนึ่งก็คือเราใช้วิธีการใช้เครื่องจักรกล ในการอำนวยความสะดวกคือใช้รถกระเช้านะครับก็ใช้รถกระเช้าในการตัดแต่ง นะครับตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตไปที่บริเวณที่ต้นโดยตรงนะครับก็เป็นเครื่องจักรกลที่จะช่วยอำนวยความสะดวกไม่ต้องไปปีนต้น นะครับลดการสัมผัสพื้นดินอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับตามที่ผู้บริโภคต้องการ
ก็มุมมองในการใช้เทคโนโลยีและการทำสวนทุเรียนในอนาคตนะครับผมมองว่า ปัจจุบันนี้การใช้เทคโนโลยีเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า ผมมองว่าการทำงานมันเสถียรกว่าการใช้คนซึ่งปัจจุบันนี้ทุเรียนแทบจะปลูกกันทั่วประเทศเลย และสวนทุเรียนเพิ่มมากขึ้นแต่มันย้อนแย้งกับแรงงานที่ลดน้อยลง เทคโนโลยีที่เราเข้ามาใช้ในสวนนะครับก็จะมีรถ1คือรถพ่นยา2คือรถตัดหญ้า3คือรถกระเช้า การทำงานของอันแรกก็คือรถพ่นยาการทำงานของรถพ่นยานี่เลยก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนที่พ่อทำไว้ก็คือ เราจะใช้คนงานพ่นยา ถ้าพื้นที่60ไร่เนี่ยจะใช้เวลาถึงประมาณ 5-6 วันกว่าจะเสร็จแล้วก็แรงงานต่อครั้ง ก็ประมาณ3คนที่ใช้อะไรเงี้ยแต่ด้วยที่เราเอารถพ่นยาเข้ามาใช้ ก็คือ จะลดเวลาจาก 5-6 วันเนี่ยเหลือแค่วันเดียวและการทำงานก็ทำแค่คนเดียว มันสามารถลดเวลาในการทำงานได้อะไรเงี้ยครับส่วนต่อมาก็คือรถตัดหญ้า จากปกติแล้วเมื่อก่อนเราใช้คนเหวี่ยงพื้นที่60ไร่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ10 ถึง 14 วันก็คือ2อาทิตย์ในการตัดหญ้าแต่ละครั้ง แต่พอเราใช้รถตัดหญ้าแล้วอ่ะเราจะล่นระยะเวลามาได้เหลือแค่ประมาณ 2-3 วันก็เสร็จแล้ว อันเนี้ยมันก็ได้ในเรื่องของเวลาเหมือนกันเรามีเวลาเหลือที่จะไปทำอย่างอื่นได้ไปดูแล การทำงานอย่างอื่นได้ ส่วนต่อมาเลยก็คือในเรื่องของรถกระเช้า อันนี้ผมมองในเรื่องของการทำงานบนต้นแล้วเพราะว่าเราจะได้ยินชาวสวนจะตกต้นทุเรียนกันแทบจะทุกปีก็คือการทำงานบนที่สูงมันเสี่ยง ผมก็เลยเอารถกระเช้าเข้ามาใช้เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ คุ้มค่าในการทำงานด้วยครับก็คืออย่างรถกระเช้าเนี่ยสามารถจะทำงานครอบคลุมได้ ตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มแต่งลูกแต่งดอก แต่งแขนง ค้ำยันโยง แล้วก็สุดท้ายก็คือเก็บเกี่ยว แทบจะคุมทุกอย่างแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับแล้วก็การทำงานก็ ทำงานได้สะดวกแล้วก็เราสามารถควบคุมทรงพุ่มได้ทรงที่สวยตามที่ใจเราต้องการได้อะไรอย่างนี้ครับ โอก็มองว่าในเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกันด้วยตัวโอว่าโอเป็นคนที่ทำงานเอง ก็เลยเอารถพ่นยาตัวใหม่ที่เข้ามาใช้ก็คือมันจะมีแบบหัวเก๋งที่เป็นตู้แอร์เราก็นั่งทำงานในนั้นได้เราไม่มีการที่จะไปสัมผัสตัวยาเลยอันนี้ก็มีความปลอดภัยกับตัวเราเองครับ ถ้าในเรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพในผลผลิตที่เราได้มาเลยก็คือ ที่ผมใช้เครื่องจักรที่ผ่านมาเท่าที่ผมเห็นก็คือ ที่ผมเกริ่นไปก็คือเราจะมีเวลาไปดูแลงานอื่นได้อย่างสมมุติว่าเราจะเอาเวลาไปพ่นยา6วันเนี่ยเราเหลือแค่วันเดียวเรามีเวลาอีก5วันที่จะไปดูแลผลผลิตของเราให้ได้ตามคุณภาพ ตามมาตรฐานที่เราทำไว้ก็คือมาตรฐาน GAP แล้วก็รูปทรง แล้วก็ ในเรื่องของรสชาติเราก็จะมีเวลาที่จะมาแต่งเติมตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเลยทำให้เราเป็นจุดแข็งของสวนเราทำให้ทุเรียนของเรารสชาติดีนี่ฮะ และในเรื่องของความคุ้มค่าที่เอาเครื่องจักรเข้ามาใช้ในมุมมองของโอเลยโอมองว่า ด้วยตัวเราอ่ะปฏิบัติงานเองทำงานเอง อย่างยกตัวอย่างอย่างรถกระเช้า ถ้าเราปีนต้นทุเรียนแล้วถ้าเกิดว่าเราตกลงมา5-6 แสน ก็ไม่สามารถรักษาเรากลับมาคืนได้อะไรเงี้ยแต่เราเอาเงินตรงเนี้ยมาซื้อเครื่องจักรเพื่อที่จะเอามาทำงานในสวนเนี่ย เราสามารถจะมีชีวิตที่ปลอดภัยแล้วก็ยังทำงานได้อีกยังหาเงินได้มากกว่าสิ่งที่เราซื้อมาอะไรเงี้ยฮะ ส่วนในเรื่องของรถพ่นยา อย่างที่โอบอกโอเป็นคนปฏิบัติงานเองเป็นคนทำงานเอง เราก็เลยเลือก อาจจะราคาอาจจะแพงแต่ถ้าเทียบกับชีวิตของเราชีวิตเราแพงกว่าครับ
ปัจจุบันเกษตรกรสามารถเข้าถึงความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรมได้มากขึ้นจากหลายภาคส่วน ดังเช่น สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ที่สนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยี โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดการนำความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดอย่างแท้จริง